ลูกสาวลูกชายมา นี่ขึ้นไปดูชั้นบน ว้าวนี่เป็นไงล่ะ The Hulk คนทำ display เก่ง สุดก็ค้นพบตัวเองแล้วครับ นี่
ของวงการ figure
ในเมืองไทยหรือว่า
ทั่วโลก
ทั่วโลก
ใช่
ทำดีมากเลยนะ
เนี่ยดูราคาดิ เห็นปะมันจะแบบ up ไปอีกระดับเลย
ดู รายละเอียด
ใช่ detail มันจะแบบ
ใต้ถุนพื้นมีมือ Resident Evil เกมน่ากลัวมาก Transformer Optimus Prime กับคนหน้าบึ้งเรือ
ตัวละ30,000เลย
ขายไปยัง
ไม่ขาย
เราไม่ประกอบด้วยใช่ปะ
ประกอบ
อยู่ตรงไหนอะบนห้องเหรอ
อยู่ที่บ้านที่บ้านที่นาย
อ๋อเหรออยู่บ้านนู้นไม่ได้ยกมา
ใช่ไม่ยกมา
โอ้ยถ้าอยู่ป้าจะได้ยกขึ้นรถเลยกลับบ้าน
<laughs> มาโก้ก็สวยอ่ะ สวยตรงแบบมันมีไอ้ ไฟ ลูฟี่เกียร์ห้าโคตรสวย
ลูฟี่
ทำอะไร
โอ้โห อัดแน่นเลยอ่ะเออ
เขาจัดเก๋เนาะ
ทำดีมากเลย
นี่ไงร้าน งานงานเลซิ่งคือจะเป็นอย่างนั้น
เออเออเออตัวใหญ่เลยเคยเห็นลูกก็มาดูข้างบนเนี่ยแหละ
เคยเห็นปะ
ป้าเห็นคลิปของคนต่างชาติอ่ะ
เราก็เคยเห็นปะ เออ
โอ้เกียร์ห้าครับ เกียร์ห้า
อุ๊ย โอเกียร์ห้าสตอ อีวาน
อยากดูอีก
เดี๋ยวมาละเดือนหน้า เบบี เบบีโงกุล
เมื่อก่อนเป็นห้างเมอร์คิง พอเขารื้อสะพานเหล็ก ก็ย้ายมาอยู่นี่กันเยอะแยะเลย ร้านที่สะพานเหล็กมันจับจอง
เรื่องเนี้ยปาก็ไปดูได้เรื่องดังอยู่
อืม
ฟรีเลน มันแบบดูแล้วมันกินใจ
เหรอ
เรื่องเนี้ยที่ดิมเคยบอก อะไรเออนี่ไง ป้าไง
มาดงสวนเด็ก
อืม
<laughs> โมเดล
บ้องแน่
วันพันแมน วันพันแมนนี่ตัว คนทำคลิปเองแหละ
แล้วก็ถ่ายหาตัวเอง
<laughs>
<laughs> ถอด
ว้าเจ๋ง มีแต่เจ๋งๆ
รีไว
นี่บัมเบิลบีด้วย นี่ ยูโฟว่าเนี่ย
นี่ไงเคยมีตัวนี้
แล้ว
ขายไปแล้ว
อ๋อ
จริง แต่อันนี้มัน
<laughs>
ไอ้นี่โคตรน่า